มังกรหอนมึงว่าจะได้อะไรมังกรหอนมึงว่าได้อะไร อืม เดี๋ยวก็เชิญให้อ่ะ ภาพเอาแบบปกติพอนะน้อง เขียนประโยค
โดครั้งแรกค่ะ ไอคางเปื่อยไอหนวดปฏิเสธคาง
มึงอะค้างเปื่อย เหนื่อย กู กูว่าวาดเหมือนนะเนี่ยเหมือนไหมคนว่าเหมือนไหมไอ้ว่าไอ้เหมือนนะนี่เหมือนนะว่าไม่ได้นะเหมือนนะเหมือนนะเหมือนนะหมาขี้พ่อมึงแต่ไม่ใช่หมาขี้น้อง
ศิลปะ
เห็นไหมใครดูก็ออกใครดูก็ออกถูกไหมสิงโตแฮงพ่อมึงแต่ไม่ใช่สิงโตแฮงน้องใครดูก็ดูออกไอ้ยอมรับเลยเรื่องนี้อ่ะไอ้เสร็จเลย
หน่อยค่ะ ต้องทำไงคะ ให้คางขยุกขยุยแบบลุง
มึงเอามาดิเดี๋ยวกูตีนเตาะเตาะกระเทาะให้แล้วลองอยู่อยู่ ดูแต่เซเว่นวาดสวยนะเซเว่นแม่งวาดสวยนะ บอกไม่เอาลุงเอเวลาวาดรูปอย่าอย่าอย่าไอ้นี่น้องดูง่ายบอกว่าอย่าพิมพ์อย่าเล่นเกมวาดรูปอย่าพิมพ์ว่าลุงเอเนี่ยแค่นี้ก็รู้แล้วว่าลุงเอดูแค่นี้ก็เอกลักษณ์แล้วว่าลุงเอมันได้วาดยากเนาะบอกว่าอย่ามีคำว่าลุงเอไม่งั้นเดี๋ยวมึงก็จะกลายเป็นลุงเอกันหมดมินเนี่ยนพ่อมึงไม่ได้วาดมินเนี่ยนกูไม่ได้วาดมินเนี่ยนน้อง
คริสต์มาสครับ
Merry Christmas ครับ
ลุงที่เขียนคำอธิษฐานให้ซานต้าเสริมความฉลาดให้แต่ตื่นมาซานต้าทิ้งโน้ตไว้ว่าผมขอโทษ
อ่า
สวัสดีครับ
แต่ถ้าทิ้งโน้ตแทนนะครับทิ้งโน้ตทิ้งโน้ตทิ้งโน้ต ว่าผมขอโทษ ว่าเหมือนไหมน้อง
ลุงที่โง่จนควายต้องยอมแบ่งหญ้าให้กินเพราะสงสารในความโง่ครับรักนะครับ
บอกว่าไม่เอาลุงเอเนี่ยรอบหน้าใครมาเล่นกับลุงเอไม่ไม่เอาคำว่ามีลุงเอแล้วนะน้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะโซฟา มิดอยู่เสร็จเลยกูกูเสร็จเลยเก่งนะเหมือนไหมน้องมึงเข้าใจไหมเป็นมึงมึงเข้าใจไหม งื้อพ่อมึงเถอะงื้อมึงว่าหมากปริน ตัวเฮียอะไรวะเนี่ยตัวเฮียอะไรเนี่ย อ่าเริ่มดูกันนะน้องคนแรกนะครับอ่าคนแรกของลุงเอนะครับพี่เปาแปลงร่างเป็นก็อดซิลล่ารูปที่ออกมา
กาอะไรสีเขียว เฉลยกาลำปลี
อ่าลุงเอบอกว่าพี่เปามึงว่าที่จะตอบว่าอะไรเอบอกว่าคำ keyword แรกนะครับพี่เปาแปลงร่างเป็นก็อดซิลล่านี่ พี่เปากลายร่างเป็นแย้ยักษ์มึงดูยังไงให้เป็นแย้ยักษ์วะเขาอุตส่าห์วาดอย่างเงี้ย เบื่อไอ้เปาใครไม่ดี เอ็ม ดี จากก็อดซิลล่าสู่ใครไม่ดี เอ็ม ดี นะครับ
พี่แชทค่ะ อยากทราบขนาดหนอนบ้งของไอหน้าหีนี้จังเลยค่ะ พี่แชทแสนสวยหล่อพิมพ์บอกมินนี่ทีค่ะ
มาดูใหม่นะน้องพี่เปาแปลงร่างเป็นกอซิลล่าอันนี้ก็วาดกูว่ามันก็ใกล้เคียงอยู่นะพี่เปากลายร่างเป็นแย้ยักษ์นะครับพี่เบื่อไอ้เปา เอ เอ็ม ดี อาร์ ที เอ็กซ์ เนี่ยมันวาดมันไม่ตั้งใจวาดเนี่ยอยู่ดีมันเขียนอะไรก็เขียนเนี่ยเห็นไหมอันนี้ปรับตกรอบหน้าไม่ได้เล่นแล้วพี่เปาแปลงร่างเป็นแย้ยักษ์มึงเบื่อมึงเขียนว่าเบื่อไอ้เปา
ที่ขนคิ้วสับสนว่าตัวเองเป็นหมออ้อยหรือขนที่ขึ้นอยู่บนนิ้วทีนรักนะคะ
ลุงยังไม่มีใครสับสนนะครับมีแต่มึงสับสนไอ้สัตว์ อ่าอันนี้อันนี้ถือว่าไอ้เหี้ยนี่ตั้งชื่อว่าน้องโซฟานะครับ Intel ไม่เอา เอ เอ็ม ดี โหดนี่ถือว่าตั้งใจนะครับใครไม่ดี เอ เอ็ม ดี แต่ใครไม่ดีไม่เท่าไหร่มึงตั้งหาแม่เหมือนนัดเลิฟนุชเนี่ยอ่าต่อไปนะครับน้องโซฟานะครับพิมพ์ว่าปกไมค์ครับกดเข้ามาเฮียอะไรเนี่ยอันนี้เหมือนไม่ได้แบบเป็น keyword นะครับนะครับแต่เหมือนด่ากูนะครับปกไมค์ครับกดเข้ามาเป็นเฮียอะไรเนี่ยเหมือนแบบอยากอยากจะด่าแต่ไม่ต้อง donate อาศัยจังหวะนี้เอา อันนี้คืออะไรอยากรู้ว่าอันนี้จะตอบว่าอะไรนะฮะที่มันวาดอย่างนี้ อืมคางแยกกับบล็อกหญ้าที่เอชอบแล้วมึงดูมันวาดคางกูกูมองไงก็ลูกป่องแปงลูกโป่งอะเหมือนซื้อไงมุมไหนก็ออกยายแขวกลับบ้านหน่อยครับ
ด้วย แม่แม่แม่ปากบอกคู่เหวยใหญ่แต่ตอนตุงนี่แทบไม่เห็นหัวลูกตามิดโมจัดถึงว่ามีเมียเป็นอีโซฟา
ลุงเอกำลังหิวกินของโปรด เหนื่อยปกไม้ครับสวยสวยตรงไหนไอ้เหี้ย เฮ้ยอันนี้คมนะเดโมโกกอน
ลึกซึ้ง สร้างสรรค์ ในนี้มีแต่ศิลปินระดับชาติควรค่าแก่การเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์ครับ
กี่แพ้พ่อมึงดูเหรอพิพิธภัณฑ์อ่ะ อ่ะมึงว่ามันจะอ่านของกูว่าอะไรอ่ะกูให้ถ่ายเล่นๆมันจะตีความรูปกูว่าอะไร
กัดนิ้วให้ดูหน่อยครับ
มึงว่ามันจะตีความรูปกูว่าอะไรอันนี้ลุงเอวาดนะตามคำสั่งนะ น้อง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปล่อยปกหมาสู่เอล่อดักหมานะ ชีวิตกูเอฟันเหลืองเครื่องยนุชอืมแต่ชื่อนัทเลิฟนุช อ่ะมึงจะเขียนมึงคิดว่ามันจะเขียนว่าอะไร อืมไม่ต้องคิดเยอะ มาทรงนี้ กูอยากรู้ว่ามันตอบรูปกูว่าอะไร ซาลาเปางง เอฟันเหลืองเครื่องยานุชสู่ซาลาเปางงผมว่าเหนื่อยไหมน้องมึงร้องวาดไม่เหมือนไอสัตว์ดูอย่างนี้ใครก็รู้ซาลาเปาเฮียอะไรพออย่างนี้ซาลาเปางงกูจะบ้าซาลาเปางงซาลาเปาเฮียอะไรนั่งงงเห็นไหมมันก็เวียนแต่ลุงเอนั่นแหละบอกแล้ว
ลุงเอเคยคิดไหมครับว่าเอ๊ะ
ครับ เอ๊ะ
ถ้าเราเย็ดตู้ เอ ที เอ็ม จนท้องมันจะคลอดเป็นแบงค์ไหม
คุณเฮียอะไรล่อตู้ทีเอ็มน้องถ้าอย่างนั้นกูซื้อมาที่บ้านกูล่อแม่งทั้งวันเลย เนี่ยเห็นไหมมันใส่เกินขึ้นมาเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยกูคนดีเนี่ยทำเกมเพี้ยนหมดเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ยลุงเอสุดหล่อมันมันได้มีโซฟาสักแท่งเลยมันเขียนโซฟาใส่เข้ามามึงดูดิแล้วไอ้เหี้ยนี่ก็คิดถึงที่ได้มีความสุขร่วมกัน อืมกูว่ามันจะตอบว่าอะไร เอาดีๆนะน้องไม่เอาลุงเอนะ
ถ้าลุงไม่ได้กลัวรูปคู่อวยของผมอยากลุงเอวิจารณ์คู่อวยผมให้หน่อยนะครับมันน่ารัก
น้องครับ น้องครับมันน่ารักกับพ่อมึงไงไอ้เหี้ยกูจะอ้วกไอ้สัสทุ่มหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมมึงก็อีกอ่ะแม่งมึงก็อีกอ่ะ สัส กูบอกให้อย่า หวางเขียนเรื่องเอ อันนี้คนใส่แว่นครับแต่เป็นแว่นแบบแขวนครับ เนี่ยไม่พ้นไม่พ้นมึงเอ้ยไม่พ้นแต่หมากูนี่แหละ
ที่ลุงเอกินทวิสโก้นี้คือจะสื่อในในว่ากูก็โก้พอตัวตะวันฉายรถถังปีเตอร์มัดรวมกันมาเลยใช่ไหมครับ
อ่าโก้พอตัวแค่เดียววิโก้กูก็โก้พอตัว มึงน้องนี่กูวาดเหมือนนะอันนี้เอวาดเหมือนนะมึงดูเซนส์กูนะว่ากูควรเป็นแบบตัวแทนโรงเรียนไหมก็จริงเพราะอะไรเพราะนี่แหละดูเด็ก
กำลังใจกันเนอยครับช่วงนี้คิดหลายเรื่องมาก
เฮ้ยเป็นกำลังใจสู้ๆนะครับ
คิดว่าแค่นี้จะเอาชนะข้าได้หรอ
คิดพ่อคิดแม่ไอ้เหี้ยคิดแต่อย่างคุณชนะเนี่ยมึงเป็นอะไรไอ้สัตว์ดูเมื่อสันเข้าเส้นไอ้ควายมึงไปบอกแม่มึงนะเวลามึงขอตังค์อะกูมึงขอหนึ่งร้อยแม่มึงห้าสิบมึงพูดเลยแค่นี้คิดว่าจะเอาชนะใครได้หรอกูรับรองแม่งยันหน้ามึงแน่
ลุงเอครับเพื่อนผมมันกินทวิสโก้ก่อนนอนแล้วตายครับ มันไปกินใกล้งูจงอางหางกระดิ่ง
เออนั่นแหละพ่อมึงกินน่ะใกล้งูจงอางนั่นหนาน่ะพ่อมึงขยันกินเออคนจะทำใกล้งูจงอางไปหมดขอให้ฉกมึงจริงสักทีเถอะวะ
ลุงเอครับที่แต่งตัวเป็นซานต้าคือจะสื่อในในว่าเอาม้าไปเจกเด็กๆหรอครับ
ไม่ได้สื่อไม่ใช่ครับ กูเหนื่อยเหนื่อย หายากยากอีกไอ้ซอมบี้มันว่าไงวะน้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ซอมบี้เหมือนนะแล้วก็ตุ้มใช่ไหมตุ้มอ่ะตุ้มกลายเป็นโก้โคคัน นี่เหมือนนะเหมือนนะอันนี้ว่าไม่ได้นะจ๊ะเหมือนนะจ๊ะ
ลุงกินทวิสโก้ซองสีแดงคือจะสื่อเป็นในว่าลุงเลือกเพื่อไทยใจเกินร้อยใช่ไหมครับ
อ่า เนี่ยมีแต่เพื่อไทยชีวิตกูตุ้มนี่ไง
แอนตี้เชลดอนลุงให้คะแนนเท่าไรครับ
ให้ห้าครับ เต็มสี่
ไม่ว่าจะวาดจ่อยหรือซอมบี้หรือตัวเองไอสัตว์นี่ก็วาดแต่ก้างปลาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อมึงเหลือแต่ก้างละมัง
กูไม่ได้วาดแต่ก้างปลาเพราะกูตอนเด็กๆกูติดวาดอย่างนี้คือนี่คือคนของกูครับเนี่ยมึงสั่งมาอีกแล้วเนี่ยตัวเฮียอะไรเนี่ยอะไรอ่ะกูจะตอบว่าอะไรเนี่ยไอ้เฮียมันคืออะไรวะเนี่ย อะไรของพวกมึงเนี่ยมึงดูอ่ะมันมันวาดอะไรวะ
สวัสดีค่ะลุงเอหนูมาจากกลุ่มไม่รับงานแต่ฮีบานเพราะถูสบู่แรงค่ะ
อ่า ค่ะวันนี้ก็ วันนี้กูไม่รับงานนะครับเนี่ยเหมือนนะเหมือนนะ
แต่ลงกลุ่มศิลปินแห่งชาติแต่วาดรูปคนเป็นแต่ก้างปลาให้แล้วนะครับ
ขอบคุณมากครับนะครับลุงเอดีใจนะครับที่ได้อยู่กลุ่มศิลปินแห่งชาติแต่ว่ารูปเป็นแต่ก้างปลาแล้วนะครับลุงเอรู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้เข้ากลุ่มนี้นะครับศิลปินแห่งชาติ แต่ว่าวาดเป็นแต่ก้างปลานะครับขอบคุณมากนะครับกลุ่มนี้กลุ่มนี้ที่พี่รอนะครับว่าเหมือนนะเนี่ยเหมือนไหมน้อง เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วมันจะมีแต่ลุงเอนั่นแหละ
โอ้
โมเฮียอะไรไม่ได้โมน้อง ซี เค อ่ะ ซี เค สัญลักษณ์เขาเป็นยังไงวะน้อง ซี เค ผมตั้งตั้ง
สวัสดีค่ะลุงเอหนูตามมาจากกลุ่มชอบระบายสีแต่หีเหม็นปลาเค็มค่ะ
สวัสดีครับ มึงมึงพูดทำเฮียอะไรชื่อกลุ่มเฮียอะไรชอบระบายสีแต่มันปลาเค็มปีศาจก็ต้องมีเขา อืมกูอีกแล้วเนี่ยกูอีกแล้ว บอกแล้วกูห้ามไม่ได้เนี่ยมันก็วาดรูปกูอยู่ดีควายมองควายควาย ไม่ได้ยากไอ้เหี้ยเด็กพวกนี้แม่งมันไม่เข้าใจเว้ยว่ามันที่มันคิดเขียนมันไม่ได้ยาก
เงินก้อนนี้รวบรวมมาจากกลุ่มคนรักลุงเอที่มีสมาชิก สี่ล้านเจ็ดแสน
โอ้โห
คนให้ลุงเอเที่ยวปีใหม่ครับ
เฮ้ย สมาชิกตั้งสี่ล้านเจ็ด สี่แสนเจ็ดสมาชิกสี่แสนเจ็ดรวมรวมมาทั้งกลุ่มเนี่ยมันไม่ได้ยากเว้ย
เอาให้วาดควายไม่ได้ให้วาดตัวเอง
นี่ควายน้องนี่ควาย
แชร์ลงกลุ่มอาจารย์เฉลิมชัยเขาบอกเจ็ดแม่อเยเรนี่
ไม่กลุ่มยี่อะไรจารย์เฉลิมใจเห็นไหมการแก้ปัญหากูเนี่ยคมไหม
ขอบคุณที่ลุงเอรับเข้ากลุ่มรวมคนโดนแบนจากโอมิเพราะหน้าเหมือนจิมิจนเกินไปให้แล้วนะครับ
ใช่ครับผมกลุ่มนี้นะครับกลุ่มเขาใช้ชื่อกลุ่มว่าโดนแบนจากโอโอมิเพราะหน้าเหมือนจิมิโกะเกินไปนะครับก็น่าเขาเรียกว่าถือพูดถือในในว่าไอ้หน้าหนังนะครับรู้ว่าคือเรื่องจริงเนาะ นี่แหละนี่แหละ
เอรถแท็กอะไร ลงท้ายด้วยต้อติ๊กตอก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 ผิดเฉลยรถแท็กซี่มิเตอร์เงยก็อมก้มก็เลีย
รถแท็กเตอร์ กูกูเล่นสิบสี่คนเลยเหรอเนี่ยกูเพิ่งรู้นะกูเล่นสิบสี่คนเลยนะเนี่ยสักอย่าตำแงคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย มันเหมือนด่ากูไหมน้อง
หากเจ้าได้ยินโดนี้
อ่า
เจ้าโดนสะกดจิตเลว
เฮ้ย
จงออกไปนอกห้อง
เฮ้ยสวย มาดูนะครับศิลปินแห่งชาตินะครับมึงดูพวกมันนะมังกรหอนมึงว่าจะได้อะไรมังกรหอนมึงว่าได้อะไร อืม
พักก่อนครับพักจิบรีก่อนครับ
ชีวิตกู ออกปลูกผักเฉยชูผู้ออกปลูกผัก อ่า ว่างเปล่า
ง
เอเจอเครื่องผลิตมาตอนแรกเริ่มต้นด้วยชูวูออกมาปลูกผัก เอเจอเรื่องเครื่องผลิตมามาจบด้วยเอเจอเครื่องผลิตม้า
ควาย
อืมมังกรหอนกู อืมมังกรหอน กูเหนื่อยชีวิตกูไอ้จ่อยโดนลุงเอหลังลงไลฟ์ เอแย่งข้าวจ่อยกิน เต่าหิวโซแย่งข้าวจ่อย ไอ้จ่อยขอโทษเต่าเออดกินข้าว นินจาเต่ากราบลุงเอ เอดักกระทืบทหารกระดองเต่าถือปืนกำลังคานเข้าสารยาเหมือนมึงอ่ะมึงขยายให้ชิบหายต่อจากมึงอะวาดยากเฉยๆมึงคือคือมันวาดแค่เนี้ยวาดแค่เนี้ยมึงไม่มีสิทธิ์ที่ว่ามันข้อความจะยาวขนาดนั้นอ่ะเป็นกูกูตอบเก่าตาบเต่ากาบลุงเอนะแต่มึงไปตอบว่ามึงไปตอบว่าเอดักกระทืบทหารกระดองเต่าถือปืนกำลังคานเข้าสารยาอืม ชิบหายไอ้เฮียนี้บอกเดือดร้อนเลยกูแต่มันก็วาดมาได้แค่นี้ อืมและนี่จะตอบว่า จิกโกยิงเต่าสารยาอืมคือกูคือกูไม่แน่ใจนะว่ารูปนี้มึงตีความได้ยาวขนาดนี้ได้ยังไงนะครับกูก็ไม่ทราบเลยตอนนี้อืม พี เอฟ ใส่บิกินี่เต้นรำ เหมือนมึงเหมือนมึงขี้เกียจอ่ะออก เอฟ เอ็ม Manager ยังไม่ไปถึงไหนเลยสามคนเองไอ้สัตว์ พี เอฟ ใส่เต้นรำกูยังไม่เจอเต้นรำกูยังไม่เจอ พี เอฟ สักคนออก เอฟ เอ็ม Manager แล้วอันนี้อะไร ซอมบี้เอเหยียบระเบิดตุ้มตายห่า ซอมบี้ เฮ้ยแต่มันบอกไอ้ไอ้ไอ้คมนะไอ้คมนะเอมองเป็นเอมองเป็นซอมบี้อยู่นะเอมองเป็นซอมบี้นะมองว่าเอว่าถูกนะซอมบี้ไอ้ อืมไปเลยอะคีสลาตัน ไอเอใช้สักคีลาตันยัดหน้าภูผาล่างผู้รักษาประตู พีเอฟเต้นลำ เอยิงลูกโทษใส่ภูผาแต่งัวเกินยิงไม่เข้า เหนื่อยอุลตร้าแมนทาโร่เฮ้ยเฮ้ย อุลตร้าแมนทาโร่ มึงขี้เกียจกันนะ ปีศาจปลาถล่มดากลุงเอเห็นไหมมันต้องมีคำว่าลุงเอติดมา อุลตร้าแมนทาโร่กูปลาจะเอาดากกูละแปลงร่างเป็นปีศาจปลาจะเอาดากกูละ ปลากายบรรพชนกำลังจะร่วมทางโบงรักทางโบงกับลุงเอปลากายบรรพชนด้วยนะ
หมดเงินแล้วครับ
ครับกูรู้แล้วครับดู เอแหก อุลตร้าแมนทาโร่ อุลตร้าแมนทาโร่อะนึกออกป่ะเข้าใจ feel ไหมจากอุลตร้าแมนทาโร่อะอยู่ดีๆคุณจะโดนล่อดากได้อะ มึงงงป่ะงงดิกูก็งงจากอุลตร้าแมนทาโร่นะอยู่ดีๆกูจะโดนจะโดนล่อดากอะ อ้าวงงนะดิ อืม อืม ลงสีด้วย
ลุงกระดังงาเกรียมไฟครับ ขอญาตแชร์ลงกลุ่มแมวมองตาบอดแห่งศาลายานะครับ
ครับ
ลุงได้ฟังเพลงพี่ก้องห้วยไร่ยังครับ
อืมนั่นแหละ
ลุงเอขา หนูเพิ่งมา
ขา
วันนี้จะลบไลฟ์ไหมคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ไม่น่าเหลือค่ะ
จิงกาบอง จิงกาบอง แซนต้านายช่ำชอง
แจก เอส เอ็น พี เฮ้ย แต่ว่าอันนี้มันยังอยู่ใน concept นะอยู่ใน concept นะอยู่ใน concept นะถือว่าไม่น่าเกลียดนะอันเนี้ย เฮ้ย
กูบอกให้มุงด่ากูไม่ใช่ชวนกูไปผสมพันธุ์กูไม่ใช่คูอายแบบมุง
มึงอะควายอีสัตว์ควายพ่อมึงแต่อีมินี่อีฮีใกล้เคียงอันนี้ใกล้เคียงสุดละ ใกล้เคียงสุดละมึงพิมพ์เฮียอะไรเนี่ยใครจะไปเล่นกับมึงไอสัตว์สมตัวสมอืมอ่ะหนักแล้วอันนี้กูว่าอันนี้หนักถ้าออกเปิดมาอย่างเงี้ยสมตัวสม อืม double ส้มใส่แว่นโต๊ะจีนเปาละเอกูว่าแล้วอืมไอ้เหี้ยนี่ไม่รู้วาดอะไรหนักไว้เลย คนเล่นบาส คนเล่นบาสกูเข้าใจนะว่าไอ้เหี้ยนี่วาดคนเล่นบาสกูเข้าใจว่าไอ้นี่บาสแต่อันนี้อะไรเนี่ยไอ้แท่งเนี่ยอะไรและไอ้เหี้ยนี่อะไรเล่นบาสเหี้ยอะไรเนี่ยมึงมีแท่งเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยมึงวาดแค่นี้เขาก็รู้แล้วเนี่ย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  ไอ้นี่อะไร
ใครอยากดูย้อนหลังดูได้ที่ moment lung A เลยนะครับ
เอ็มบัปเป้ เอฟ มึงจะวาดมาทำเฮียอะไรกันนักหนาวะอีสัส เฮ้ย อันนี้อาจจะคมนะน้องมันง่ายนะเป็น keyword ที่น่าสนใจนะครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยขนลุก ลิงกินกล้วยไม่เข้าใจนะคือลิงกินกล้วยมึงจบเลือกพรรคเพื่อไทยได้ไงวะกูอันนี้กูเข้าไม่ถึงจริงๆน้องลิงกินกล้วยอยู่ดีๆเข้าเพื่อไทยเฉย ลิงกินกล้วยสู่พรรคเพื่อไทยอ่ะนี่อะไรอีกอะยังเจ อืมโดนยัด พอเลยสัตว์ พอเลย พอเลย พอเลยสัตว์เลิกเล่นเลย พอไม่ต้องดูแล้ว พอละ ไปกันใหญ่แล้วหนักจัดหาทำไอ้สัตว์